โปรแกรมเร่งด่วนนิดนึงนะครับสำหรับ การติดตาม พี อาร์ ที่จะต้องถูกปิดนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ตามเงื่อนไขคือตั้งแต่เดือนหนึ่งจนถึงเดือนที่หกเพราะนั้นมาดูวิธีการนะครับว่าเราจะบันทึกข้อมูลยังไงเพื่อที่จะให้ ทางทาง ทางผู้เปิดเนี่ยมีข้อมูลเอาไปเปิดปีหน้าได้แล้วก็จะต้องใช้คำเฉพาะเพื่อที่จะให้เรามาค้นหาตัวโปรแกรมได้ซึ่งตรงนี้ไม่สามารถที่จะบันทึกได้จาก เอส เอ พี เพราะนั้นเราเลยจะต้องใช้ในส่วนของโปรแกรมเนี่ยเข้ามาอันดับแรกเลยนะครับให้เราเข้าไปที่ตัว เอช ที ที พี นะครับ dev dot tmk palmoil dot com นะครับตาม address bar ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้เลยนะครับหลังจากนั้นเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็คลิกที่ พี อาร์ tracking นะครับแล้วก็กดเดือนไปตั้งแต่เดือนหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเงื่อนไขแรกก็คืออ่าเราจะต้องทำตั้งแต่ เดือนหนึ่งปี สองพันยี่สิบห้านะครับ ปีสองพันยี่สิบห้า โอเควันที่หนึ่งจนถึงอ่าวันที่สามสิบเดือนหกนะครับเพราะนั้นข้อมูลที่เราได้ออกมาเนี่ยเราจะต้องปิดทั้งหมดนะครับ ต้องมีเหตุผลที่ว่าถ้าเราต้องการจะไปเปิดในปีสองพันยี่สิบหกอ่ะก็เลยต้องมีคำที่เราจะใส่เข้าไปในกรณีนี้หลังจากที่เราเลือกวันเดือนปีได้ถูกต้องแล้วก็ให้เลือกสถานะอ่า พี อาร์ ที่เป็น Open นะครับแล้วก็ใส่ชื่อผู้เปิดก็คือชื่อของเรานะครับเข้าไปมันก็จะกรองข้อมูลออกมา เราก็จะเห็นว่าข้อมูลตั้งแต่ อ่า ตั้งแต่เดือนที่หนึ่งจนถึงอ่าเดือนหกนะครับปีสองพันยี่สิบห้าจะถูกปิดลงไปแล้วก็ไปเปิดปีหน้าแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะต้องดูก่อนไปเลยก็ได้อาจจะเป็นอ่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ก็ได้นะครับถ้ายังมีเปิดกันค้างไว้ขนาดนั้นนะนะ อ่าก็ลองดูว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่มีค้างอะไรไว้บ้างแล้วก็ชื่อที่เราเปิดนะนะครับ หรืออาจจะเป็นในหน่วยงานอาจจะเป็นชื่อของคนเก่าที่ออกไปแล้วก็ต้องดูด้วยให้ครอบคลุมนะครับ ถัดจากนั้นมาเนี่ยเราก็ ให้เราคลิกไปที่ตัว พี อาร์ เนี่ยเพื่อที่จะปิดแต่เราต้องให้เหตุผลซึ่งเหตุผลเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสองข้อนะครับ ให้เราเลือกไปก่อนอันดับแรกเลยนะครับเลือกไปที่นี่ ที่ พี อาร์ ที่เราต้องการต้องถูกปิด เสร็จแล้วก็ให้เพิ่มคำถามเข้าไปนะครับกดเพิ่มคำถามเสร็จแล้วให้เลือกที่ปิดแล้วนะครับจากนั้นระบุ ระบุเหตุผลซึ่งเหตุผลในที่นี้จะมีอยู่สองอ่าสอง สองคำที่ให้ใช้เพื่อที่จะให้เราค้นหาได้ในในปีถัดไปนะครับคำที่หนึ่งก็คือเปิดใหม่ปีสองพันยี่สิบหกเพราะอะไรนะครับ แล้วก็คำที่สองก็คือปิดก่อนตามแผนจากวาระประชุมในปีหกแปดนะเดือนสิบสองนะครับเพราะนั้นไอ้คำที่หนึ่งเนี่ยคือปิดแล้วต้องการจะไปเปิดใหม่เราจะได้อ้างอิง พี อาร์ เนี่ยได้ถูกจากระบบที่เราพิมพ์ไว้นี่แหละ ส่วนคำที่สองนี่คือปิดไปแล้วเดี๋ยวเกิดความจำเป็นเมื่อไหร่ค่อยเปิดใหม่อันนี้ไม่เจาะจงว่าจะต้องไปเปิดปีสองพันยี่สิบหกก็เปิดตามความจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราคลิกที่ปิดแล้วแล้วก็เลือกคำแล้วก็ใส่อ่าเพราะเหตุผลเพราะอะไรเช่นจะเป็นต้องใช้สำรองหรือเหตุผลอื่นๆก็ใส่เพื่อที่จะให้เป็นคอมเมนต์ว่าณวันที่เราอ่า ไปดูในปีสองพันยี่สิบหกเราจะได้ไม่หลงลืมว่าอันนี้ต้องไปเปิดใหม่รวมถึงท่านจัดซื้อก็จะได้รู้ด้วยว่าสิ่งที่ปิดไปเนี่ยปิดเพราะว่าจากวาระการประชุมที่กำหนดเอาไว้นะครับโอเคพอเราบันทึกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาในสถานะที่ว่า เปิดใหม่ปี สองพันยี่สิบหก เพราะอะไรจุดๆๆๆใช่ไหมครับ จากนั้นมาเนี่ยถึงเวลาเราไปอยู่ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเราก็จะค้นหา จะค้นหา ง่ายๆนะครับ เราก็จะค้นหาอย่างว่าเฉพาะที่มันต้องมาเปิดเป็น พี อาร์ ที่เปิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก สมมุติว่าเราเริ่มต้นใหม่เลยนะครับ กดที่แสดงนะครับ เลือกไปที่ตรง หมายเหตุค้นหาการติดตามแล้วก็ พิมพ์ไปตรงที่ว่าเปิดใหม่ปี สองพันยี่สิบหก แน่นอนว่าข้อมูลเนี่ยควรที่จะต้องใส่เข้าไปที่ณเดือนที่เราปิดไปด้วยนะครับ ก็คือ ศูนย์หนึ่ง จากข้อมูลนะครับเราก็เลือกเดือนตั้งแต่เดือนที่เรากำหนดใหม่นี่แหละนะครับ เดือนหนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบห้านะครับ จนถึงวันที่ปัจจุบันทั้งหมดเท่าไหร่นะครับณสถานะนั้นเรามันอาจจะเป็น Open หรือ Close ให้เลือกด้วยไม่เลือกทั้งหมดนะครับ ให้เลือกเป็น Open หรือไม่ก็ Close ซึ่งถ้าเราเปิดในปีหน้าเนี่ย พี อาร์ พวกนี้จะต้องถูก Close ไปหมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องเลือกให้ให้ถูกต้องนะณปี สองพันยี่สิบหก ตอนนี้ปัจจุบันมันยังไม่ได้ปิดนะครับเพื่อที่จะทดสอบก็กด Open นะครับ แล้วก็เราก็ใส่คำค้นหาการติดตามไปว่าเปิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก มันก็จะขึ้นมาแล้วว่า ของที่ต้องไปเปิดในปี สองพันยี่สิบหก คืออะไร นี่เป็นการให้คอมเมนต์นะครับ ส่วนคำว่าปิดแล้วตรงนี้แล้วก็มีคำว่า Open เนี่ย Open เนี่ยคือคือใน เอส เอ พี ยังไม่ได้ปิดสถานะมันเลยเป็น Open อยู่นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทางจัดซื้อเนี่ยทำการปิดตามเงื่อนไขละตั้งแต่เดือนหนึ่งถึงเดือนหก ตรงนี้ก็จะขึ้นสถานะเป็น close ทันทีนะครับและตรงคำว่าปิดแล้วเนี่ยเป็นการแจ้ง status เฉยๆว่า อันนี้ให้ปิดได้นะครับ อันนี้ให้ปิดได้ เพราะฉะนั้น ซึ่งต้องปิดหมดอยู่แล้วตั้งแต่เดือนหนึ่งถึงเดือนหก แต่เรามีความเหตุผลอะไรนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอามากรองดูว่าปีหน้าเราจะต้องไปเปิดงานอะไรนะครับ ก็มีคร่าวๆคือประมาณนี้ แต่ปีหน้ามันอาจจะต้องเป็นสถานะที่เป็น close แล้วเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเป็น close เนี่ย เมื่อคำไหนที่ค้นหาแล้วมันไม่เจอนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นมาก็จะไม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวลาเรากดวาง ตัวความหมายค้นหาการติดตามเนี่ยให้ใส่คำสองคำที่ที่ระบุไว้นี่แหละนะครับ อ่าซึ่งจะส่งไปในทางไลน์ให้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 เข้าใจ โอเค ก็ประมาณนี้ครับเนื้อหาในการที่จะ ใช้ในการคอมเมนต์เอาไว้ ขอให้วิศวกรรมได้ดำเนินการนี้ในทุกในทุก พี อาร์ นะครับ เพื่อให้ความหมายเอาไว้ด้วยว่า อันนี้ปิดไม่ต้องเปิด อ่าอันนี้ปิดไปได้เลยถาวร อันนี้ต้องเปิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ให้ใช้คำที่มันตรงกัน เพราะไม่งั้นจะค้นหาแล้วจะไม่เจอ โอเคนะครับ สวัสดีครับ